ชีเป็น เป็นตัวต้นเรื่องจ้า มืดมากหนูช่วยด้วย
Look in my eyes, tell me how you feel. เหมือนมันจะคล้ายว่าเธอลืมแล้วทุกสิ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงต้อง
หลับแล้วหรือเปล่า หลับหรือเปล่าลูก คนไหนอะมืดจัง ไม่เห็นเลย
จำไว้ว่าอย่า ลืมฉัน
เปิดไฟหน่อยค่ะ มืดมาก
สวัสดีครับ test test โอเค อ่า สนุกไหมครับทุกคน ผมเห็นทุกคนแบบว่านั่งขำกันลั่นโรงนะฮะ เห็นทุกคนสนุกผมก็ ดีใจครับ enjoy enjoy อืม
มีโปสเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะคะ ทุกคนนั่งอยู่กับที่เดี๋ยวน้อง น้องอ่ะไม่รู้ว่าชื่อเนี้ยเป็นชื่อใครทุกคน ถ้าน้องบอกเลขไหนเดี๋ยวน้องเอาโปสเตอร์เดินไปให้พี่ เราจะได้ง่าย แล้วคนไหนที่มีของให้น้อง ถ้าน้องเดินผ่านยื่นให้ได้เลย เพราะว่าเราใช้เวลาที่นี่ได้ประมาณแค่ สิบถึงสิบห้า นาที
อาจจะอาจจะใช้เวลาเร็วนิดนึงนะครับพอดีว่า
เราจะเดินไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเลย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆเขาต้องใช้โรงภาพยนตร์ต่อ
เธอถามจริงเธอกล้าเอากลับไปอยู่บ้านด้วยเหรอ จะบ้าเหรอ
เอาเข้าไว้แปะแล้วก็ปิดฝั่งนี้ไว้ไง จะได้ไม่เห็นหน้า
อ่า
ปิดปิดหน้าผม ปิดหน้าผมเปิดหน้าอย่างนี้เหรอ อ่ะโอเค
ไม่ได้นะ
มาเริ่มเลย mark siwat เลือกหนึ่งเอ้ยเลข
เอาผมผมสุ่มนะครับ เอ่อ อ่าโอเคผมเอา E สามครับ
ยกมือเลย
E สาม
อีสาม พี่ต้องคิดอีกทีนะคะ
ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาแถวเอด้วยนะลูกขอร้อง
ขอบคุณมากครับผม
ไม่มีอะไรให้น้องเลยไม่ได้ซื้อมา
ขอบคุณครับอ่าหมายเลขต่อไปเป็น
เรามาเลขเลือกต่อไป
เอฟ เก้า ครับ เอฟ เก้า
เดี๋ยวจะยืนอยู่ห่างๆให้นะคะ
เอฟ เก้า นะครับโอเค นี่เราพอจะมีซาวอะไรคลอๆบ้างไหมครับพี่ แห้งๆนี่เลยครับ โอเคนะฮะ เอฟ เก้า นะครับ
จะยืนอยู่ห่างๆให้นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ให้พี่มา
ขอบคุณมากครับ
มาเหลืออีกพี่มาร์คเร่งนิดนึง
อ่าหมายเลข เอ สิบ ครับ เอ สิบ
ยกมือโอ้โห
เอ สิบ โอเคครับ
เราได้
อืม
อ่ะ
หนู
นะครับโอเคครับ แอบกระซิบเลขนะฮะ หวยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม อ่าหมายเลข บี หก ครับ บี หก บี หก บี หก นี่นะครับโอเคโอเค สุดฝั่งนู้นเลยครับพี่ ผมเดินอ้อมดีกว่า <laughs> บี หก นะครับ
ศิวัชเอาตรงแถวนี้มั้งเธอ <laughs> ศิวัชขอร้อง อยู่ไหนอะ
มีใครอยากถามคำถามอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เทอมสามเมื่อสักครู่ บี หก อยู่ไหนนะ
อยู่นี่ค่ะ
ตรงกลางเลยอ่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ บี หก นะครับ ขอบคุณมากครับผม วันนี้มีใครไปทัวร์ตั้งแต่เมกะบางนาบ้างไหมฮะ ยอดมากครับสุดยอดทุกคน เอ่อหมายเลขต่อไปครับ D dog สี่ครับ D สี่ D สี่ D D D สี่นะฮะโอเคได้ครับ
ไม่ใช่คุณคุณนั่งสองอะ
ดีด้วยครับ เอาไปนี่อย่าเอาไปม้วนเก็บนะครับ แปะที่บ้านด้วยนะฮะ
ก็น่ากลัวเกิน
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรากลัวค่ะ
ขอบคุณครับ สรุปเอาฮาเล่เอาพวงมาลัยมาจากไหน ผมเสกได้ครับ จริงๆถ้าพูดตรงเลยนะ มันหายไปพร้อมกับศาลเมื่อกี้ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเอามาจากไหน แต่หยิบขึ้นมาได้พอดี แล้วเรื่องต่อไป เอ่อ F F สิบสามครับ F สิบสาม
เอฟอีกแล้วเหรอ
F สิบสามครับข้างล่างโอเคฮะ
โอ้ยชิปซี่เหรอ
ได้ครับ
แย่จัง
F สิบสามใครเอ่ย
ขอฉันหน่อยได้ไหม
ใครฮะ อ่าขอบคุณครับยินดีด้วยฮะ
อ๋อไม่ใช่
เอาเหลืออีกกี่ใบครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ห้าห้าร้อย ไม่ถึงสิบใบอ่ะโอเคต่อไปเอ่อ A สิบสอง
โอ้ย
คือผมก็พยายามสุ่มนะฮะ อ่ะ A สิบสอง
สุ่มให้มันโดนเราหน่อยได้ไหมล่ะ
เหมือน cardio อยู่เลยเนาะเรา A สิบสองครับ ขอบคุณครับ ต่อไป C C แปดฮะ
เออ
C แปดอยู่ฝั่งไหนครับ C แปดนะครับอ่ะโอเคขอโทษนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ
ฮือฮือฮือแล้วเราล่ะ
โทษนะฮะ อ่ะได้ครับ ได้ฮะขอบคุณครับ ผมเดินได้ครับ ได้ เอ่อ ต่อไป B B หนึ่ง
นู่น <laughs> เดินอ้อม <laughs> โอ้ยมาร์ค
คือผมก็จำไม่ได้นะว่าต้นกับปลายมันอยู่ฝั่งไหนกันอ่ะ B หนึ่งครับ เออเดินเพลินเลยเรา B หนึ่งครับ ขอบคุณครับผม G G สิบสี่
อยู่นู่น <laughs> มาร์ค
G สิบสี่ อ่ะฝั่งนี้คือเลขท้ายๆเนาะ
อ่า
ฝั่งนี้คือเลขต้น โอเคครับ
ตรงกลางด้วยนะคะ
G สิบสี่ G สิบสี่ ขอบคุณครับ G นะ
G
G G เนาะ G G Giraffe ใครคือ G ครับ G สิบสี่ อ่ะ แล้วเราก็ไม่พูดเลยเรานั่งนิ่งเลย ใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับ เอ่อ F ครับ F F สี่ F สี่ ครับ F สี่ อ่า ขอบคุณครับ
เก้าใบสุดท้าย
ผมเริ่ม
ใครที่น้องให้น้องยื่นได้เลยนะ
เรียนรู้แล้วฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีหมดเวลาเนาะ
ครับ
ประมาณสิบประมาณได้อีกประมาณ
ประมาณสิบนาทีโอเคครับ
สิบนาที
เอ่อ E E E ห้าครับ E ห้า E หนึ่ง E ห้าครับ ผมเริ่มเรียนรู้แล้วฮะผมจะได้ไม่ต้องเดินเยอะเนาะ
โอ้ยเดินเยอะๆหน่อยข้างบนก็อยู่
E ห้าครับ
ข้างบนก็อยากได้ค่ะลูก
ขอบคุณครับ เอ่อเอาเป็น D D dog ครับ D dog หมายเลขหก D dog หกฮะ
หนู
ครับ ไม่ต้องเดินนะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ สีดอกหมายเลขหกขอบคุณครับ
เจ็ดสุดท้าย
เรามี A ถึง A ถึง G ใช่ไหมครับ A ถึง G เอาเป็น
พี่มาร์คเอางี้ดีกว่าไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันเหลือกี่ใบครับ
เหลือเจ็ดใบ
เอา
สุ่มเหมือนเดิม เอ่อ
เจ็ดแล้ว
เอ่อ เอาเป็น G G ก่อนแล้วกัน ยัง G สามครับ ขอบคุณครับ
เลขต้นๆนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ
<coughs>
เราเหลืออีกหกใบใช่ไหมฮะหกใบสุดท้าย
ตอนนี้ได้ไปแล้วนะ F ขึ้นมา E ไหม E ได้ยัง
A แล้วกันครับ A A สองครับ
โอ้โห
แล้วก็ไม่รู้ฝั่งนี้ อ้าวสามสิบมีแล้ว งั้นเป็น
แถว A เหมือนเดิม
A อะไรดีครับพี่ A อะไรดีครับพี่ A เก้าครับ A เก้า
โอ้
เออ A เก้า A เก้า
คุณพี่
โอเคครับ A เก้าครับ ครับผม A A นะครับ A A ด้วยนะฮะ ตรงนี้เรียกดี พี่ครับ ช่วยผมหน่อย ตัวอักษร A A ถึง G
บี
A A จนถึง G F ครับพี่เลขอะไรครับพี่ F สิบ F สิบครับ F สิบ F สิบครับเออช่วยกันทำมาหากินครับพี่ F สิบครับขอบคุณครับ
แถวได้คนเดียว
สี่ใบสุดท้ายพี่กวางอ่ะตัวอักษรอะไร ตัวอักษร
แปด
ตัวอักษรอ่ะเอาเลขแปดไว้ก่อน
ตัวอักษรคือแปด
พี่ครับ E แปด E แปดใครครับ เพื่อนเพื่อนหนู ใช่ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูไม่ได้ฉันไม่ได้อ่ะ
โอเคเหลืออีกกี่ใบฮะ
สามใบบอกเอาเลือกหมดเลยแล้วเดี๋ยวเดินทีเดียวเดี๋ยวหมดเวลา
อ่ะสามใบสุดท้าย มีใครอยากช่วยผมเลือกไหมฮะ
บี เจ็ด บี เจ็ด บี เจ็ดต้องมาแล้ว บี เจ็ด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 
สุ่มเอาหนูสุ่มเอา
ไม่อยาก
สุ่มเอาหนู
โรงนี้โรงหมายเลขสองใช่ไหมครับอ่าหมายเลขสองละ เอ่อ เราลง S F S ไม่มีเราใช้ F F สองฮะ F สอง เพื่อนหนูโอเค
เพื่อนหนูอีกแล้ว
ขอบคุณครับ เอ่อ เราเรื่องเทอมสาม อ่ะ เลขสามแล้วฮะเลขสาม ใครเลขสามบ้างครับ ใครเลขสามบ้าง สามคือฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ สามฝั่งนี้
ยากจัง
Z ไม่มี
สุ่มอย่างอื่นเลยหนู
เอ่อ C สามครับ C สามโอเค เพื่อนหนูมีไหมครับ C สามครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีเพื่อนค่ะ
F สุดท้ายครับ F สุดท้าย
สุ่มเอาน้อง เอหน่อยลูก เอหน่อยลูก เอมั่ง เอมั่ง พนักงานหลบหน้าแล้ว
ครับพี่ ผมจะให้พี่เป็นคนถูกกดดันแทน พี่เลือกตัวอักษรเลยครับ
บี บีเบิร์ด
โอเคครับ สาม เลขสิบสามครับ ตัวตัวตัวอักษรตัวอักษร B สิบสามครับ ยินดีด้วยครับผม
เฮ้ย เจ้าซอย
เสียใจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มีใครให้ของน้องยกมือหน่อยจ้ะ
โอเคครับ
อ่ะเริ่มจากแถวบนก่อน
ขอบคุณมากนะครับพี่พี่
แถวบนมีใครให้ของไหม
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ได้กดดันนะ แต่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยมาได้เลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
พี่กวางสิต้องแจกใช่ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แถวบนนี้มีไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ไม่มีไม่เป็นไร
อันนี้การการฉีกได้ไหมฮะไม่ได้นะ
ศิวัตร
ครับขอบคุณครับ
อ่ะสิมีไหมคะสิจ๋า
ศิวั ตรไปไหนแล้ว
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ
อย่าทาแผลตามาลูกอม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย
ขอบคุณครับโอ้โห
เรามีเวลาไม่เยอะ มีเวลาไม่เยอะ อันนี้ของ อุ้ย รู้ว่าลูกทุเรียน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
มือเย็นมากอะ เรามือร้อนใช่
สวย ต่อยเหรอ เอาขอบคุณครับ ผมจะต้องรีบไปแล้วนะฮะ ไปได้ได้สิ ไปก่อนนะครับ ต้องมูฟแล้วนะฮะขอยังไม่หวาน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ นี่นี่ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขอบคุณครับ จิ้งหรีดขอบคุณครับ จิ้งหรีด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับดอกไม้ทำเองขอบคุณมากครับทำเอง ไม่ทำอันนี้ซื้อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันนะฮะ เทอมสามสำหรับใครที่ยังอยากดูอีกนะฮะ มาซ้ำได้นะครับขอบคุณครับผมผมเลี้ยง ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เจอกันครับเจอกัน
ถ่ายตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ถ่ายนี่เหรอ
โอเคขอบคุณครับ โอเคฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมสักทีนึงได้ไหมฮะ
ได
ถ่ายรูปรวมสัก้ทีนึง สามสามทีสามครั้ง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  นะฮะ
อย่าท้านะน้องแท็กถูกทุกคนนะ
หนึ่ง
สามสองขอแนวตั้งหน่อย
สอง
โอ้
มันไม่เก็บมันไม่เก็บ หนึ่งสองสาม
เย้
เย้
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากฮะ เย้
เก่งมาก
ได้ครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกครับเย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมจริงๆ
จริงๆเยี่ยมจริงๆหวังว่าจะมีเรื่องที่สองสามสี่ ต่อต่อไป ไม่เอาผีแล้ว อาจจะไม่ได้เห็นผมในโรงก็แหละฮะ ผมเล่นแต่ผีเนี่ย ทุกวันนี้ อ่าเรื่องนี้ไม่ตายก็ดีดีแล้วโอเค ขออนุญาตกลับก่อนนะครับ เดินทางปลอดภัยนะฮะทุกคน ขอให้คืนนี้หลับฝันดีไม่เจอผีนะครับ
โอ้ยอย่าลูกอย่าขอร้อง
ไม่ใช่
เจ๋งครับ
เจอกันนะขอบคุณมากนะครับ
เจ๋งครับบ๊ายบาย
โอเค เจอกันนะขอบคุณมากๆนะครับ ฝากสนับสนุนผลงานต่อๆไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยว บ๊ายบายพี่กวาง
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ทาแผล
ได้เลย ได้เลยเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ทำไมหรอ อ่ะ
ได้เลย
<laughs>